ปู่
ฮะ
ปู่ปู่
ปู ปูอะไร
ปู่มาหา
ปูมาหา
ปู่ ไม่กินอะไร ทำไมไม่กินอ่ะ
ข้าวไม่อร่อยเหรอ อร่อย อร่อยดิฝีมือไม่ทันอร่อยอยู่แล้วกับข้าวเนี่ย กินมากี่เดือนแล้ว กินมาถึงปียัง
ไปไหนหาใครอีกอ่ะ หาใคร อะไร ใครอ่ะ ไหน ลูกคนไหน
นี่หมูเขาเป็นไรมา
ย่าทำมา
ฮะ
ย่าไม่รู้เป็นไรครับย่าทำมา
เหรอเอามาฝาก เลี้ยง <laughs> อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
มีของกินไหม
อร่อย อร่อยอยู่แล้ว
เอาแดงไปเอาไส้เดือนมา
ฝีมือไม่ทันเนี่ย อะไรนะ
ไปขุดไป
ข้าวนี่กินข้าวมื้อไหนเนี่ยมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง แล้วกี่โมงอ่ะนี่เที่ยง
2 โมง2 โมงมั้ง
ฮะเที่ยงนี้มันกี่โมงอะเที่ยง
2 โมง
เที่ยงนี้มีเลขอะไร เที่ยงนี้มีเลขอะไรกับเลขอะไร
หวยอะ
โอ้หวย <laughs>
เดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวไม่ออก
นึกไม่ออก นึกตัวเลขไม่ออกอ่ะ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย10 โมงแล้วยัง10 โมงจริงเป็นข้าวเที่ยงได้ไงเนี่ยข้าวเช้า เอากินเลยกินเลย กินเลย อะไรนะ หิวข้าวหิวข้าวก็ต้องกินนี่นี่นี่ข้าวเต็มจานเลยนี่ นี่มีอะไรไก่ฟักทองด้วย
โอ้นี่
ไก่ฟักทองด้วย เดี๋ยวเย็นนี้มีขนมกินด้วยนะ เย็นนี้กินขนมด้วยมีขนมโดนัทขนมโดนัท
ขนมจีนอะไรครับ ขนมจีนอะไร
ขนมโดนัท
เย็นนี้ครับพี่
ขนมจีนอะไรครับ
สวัสดีครับ ไปไหนมาไปสวน
เก็บแตงกวามาครับผม
เก็บแตงกวามาโอ้โหนนเต็มเลย
ขอบคุณมากครับผมสำหรับโดนัทครับพี่ชายครับผม
<laughs>
ขอบพระคุณครับผม
วันนี้โดนัทคุณออยจากออสเตรเลียสั่ง มานะ
ครับผม ขอบคุณครับคุณออยจากออสเตรเลียครับผม
<laughs> หนาวไหม หนาวเปล่า
หนาว
หนาว อาบน้ำบ้างเปล่า
อาบแล้ว
อาบแล้ว อาบตอนกี่โมงอะ
เที่ยง
เที่ยง อาบตอนเที่ยง เที่ยงวันนี้เหรอ
นี้
เที่ยงเมื่อวาน
เมื่อวาน
โอ้โหอาบตอนเที่ยงเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้อาบยัง
อาบแล้ว
อาบแล้ว
พี่ใช้เดือนเดียว แม่ซื้อให้ฉันด้วย
เออ
หลวงพี่สนับสนุนถึงได้มา
เดี๋ยวคุณ
อะไรนะ
มาก
ฮะ
วัน ไข่เจียว บางนู่น
เหรอ
ไข่เจียว
อ๋อ
ทำให้
เหรอ
หมูดัง
อาบน้ำอาบเองป่ะเนี่ย อาบเองเหรอ
อาบเอง
อาบเองไม่มีใครอาบให้นะ
อาบไม่ได้หนาว
อาบอ้าวไม่ อาบไม่ได้หนาว นี่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ที่ไหน
จากบ้านพี่
ตรงนู้น
บ้านอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย ฮะ ชุมพร นคร
คอน มาหนู
อยู่ที่ไหนนะอยู่จังหวัดอะไรนะ
ครับผม
คอน
ได้ครับ
จังหวัดอะไรจังหวัดคอน
ตรงนู้น
ทางนู้น ทางใต้อะภาคใต้อะ
ใต้
โอ้อยู่เป็นคนใต้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พูดใต้ได้ป่ะ
ใช่
ได้ อ๋อ ใต้นี่แถวจังหวัดอะไร
นคร
นครศรีธรรมราช
โคราช
อ๋อนครศรีธรรมราช แล้วเป็นไงมาอยู่นี่อะ เป็นไงมาไงอะ
ไม่รู้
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 ใครพามา
ยิ้ม
ยายซิม ยายซิมนี่เป็นใคร เป็นพี่
พี่
พี่แม่
แม่
อ๋อพี่ของแม่ อ๋อ
มาดู ขายของอยู่
อ้าวเรียบร้อยแบตหมด
อ๋อ
เอ๊ะ มาต้มมา
แบตหมดไปแล้วไอ้หนุ่ม
เอากินข้าวกินข้าว อร่อยเลยเนี่ย
มากิน
ฮะ
มาต้ม หิว
นี่มีแฟนยังนี่ ฮะมีแฟนยัง
นี่ปลา
อะไรนะ
ปลา
ปลา
อ่ะ
ชื่อแฟนเหรอ
ที่เป็น
ชื่อแฟนชื่อปลา
ปลา
อ๋อมีลูกยัง
หลัง
ยังอ๋อ
รู้ ไม่เห็นไม่บอก
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ คิด
หนู
เดี๋ยวมาอยู่นี่ไม่คิดถึงบ้านเหรอ
ฮะ
คิดถึงบ้านไหมมาอยู่นี่
ไม่
ไม่คิด
ไม่คิด
อ๋ออยู่ที่นี่สนุกกว่าใช่ไหม
ตัดหนูโอ้ยตัดหนู
ฮะ
ตาม
อ๋อ
หนูจริงจัง
สนุกไหมอยู่ที่นี่สนุกไหม
ไม่หนุก
ไม่หนุก
ไม่รู้
<laughs> ทำไมไม่สนุกอ่ะ อ้าว
แกล้งเหี้ยแกล้ง
เหรอ นี่มีข้าวให้กินด้วยมีที่ให้นอนด้วยโอ้สบายมีเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลยนี่
ขาน
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบขาน
อ๋อรำคาญอะไร
มีแกล้ง
ฮะ
พี่หมู
พี่หมูอ้าวพี่หมูไปไหนพี่หมูแกล้งเขาอ่ะ
หลับอยู่ในเต็นท์ครับพี่ชาย
อ้าวฮะ
นอนอยู่เลยครับผม
เหรอ นี่เขาบอกพี่หมูแกล้งเขาตลอดเลยเขาบอกเนี่ย ฟ้องนี่ฟ้องคนนู้นก็ได้เนี่ยถ้าหมูแกล้งนู่นฟ้องคนนู้นนั่นนั่นนั่น
จริงเลย
นั่นฟ้องคนนั้นนะนี่ไง ให้คนที่มีหนวดมีเขาอะ
ปลา
<laughs> นี่ฟ้องคนนี้เลยนี่นี่ฟ้องคนนี้เลยเพราะว่าหมูแกล้งเขาอะ
กินข้าว
ข้าว
ข้าวเองบอกให้กินข้าว
เออ
กินน้ำ
ถ้าหมูแกล้งฟ้องเลยถ้าหมูแกล้งอะ
เรียก
กินข้าวเราจะไปกินในบ้าน
ฮะ
กินข้าวให้หมดก่อน
เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กำลังทำกับข้าวให้กินอยู่
เออ
อยู่
ฮะ
พ่อมึงกินเช้า ที่สาย
นี่ ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
นัด
รู้จักชื่อตัวเองไหม
อยู่
เออตัวเองชื่ออะไร
บวช
ครับชื่ออะไรครับ
บวช
ขวด ชื่อขวดเหรอ
กูตามเอา
ตาเบ้า
กูตามเอา
ไม่ตัวชื่อตัวเองอ่ะชื่อตัวเองอ่ะชื่ออะไร
นัด
อะไรนะ
นัด
นัทโอ้ชื่อนัท โอ้ชื่อเป็นเฮียนัทเลยเนี่ยชื่อเป็นเฮียนัทฟักทองเลยเนี่ย เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายอย่างนี้หน่อยบ๊ายบายหน่อย
ทำไม
บ๊ายบายโอเค <laughs>